พาชมโคมไฟโต๊ะอาหารคริสตัล luxury ค่ะโอ้ยสวยๆ ดีๆ เก๋ๆ แบบนี้นะ ไม่ซ้ำใครแน่นอนค่ะ มาที่ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นสี French Gold สีมาใหม่ล่าสุดนะคะ ตัวนี้คริสตัลก็แบบหลายด้านมาก เมื่อกี้ฝนลองยืนนับเล่นๆนะ หกสิบ ด้านได้แบบมีความแววประกายแบบปิดไฟก็สวยเปิดไฟก็สวยค่ะ ตัวนี้นะ ให้คริสตัลเต็มๆ นี่ดูข้างในแหวกให้ดู โหไม่ธรรมดาเห็นไหมล่ะบอกแล้วว่านี่คริสตัลข้างในไม่ใช่มีแค่โครงนะ นี่คริสตัลยาวไปถึงข้างบนนะนี่เห็นไหมยาวลงมาเลย สองสาม ชั้นนี่เต็มๆนี่ตัวนี้ปื๊ดปื๊ดอ่าตัวนี้นะฝนมาให้ราคาพิเศษนะคะ ฟังดีๆนะ ตัวนี้นะให้ไปเลย สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย อ่าขนาด หนึ่ง เมตรค่ะหนึ่งเมตรสวยๆหนึ่งเมตรคูณสามสิบเซนสวยๆเลยตัวนี้นะ ถ้ายังไงใครอยากเห็นของจริงแวะมาชมได้เลยว่าสีทอง French Gold เป็นยังไงเออแล้วแวะมาคุยกันกับที่โชว์รูม Rainny Lighting ลงทางด่วนเมืองทองแป๊บเดียวถึงฝนรออยู่นะคะ นี่ค่ะพาชมคริสตัลเห็นไหมคะ ดูตัวคริสตัลสิคริสตัลแบบนี้ทั้งหมดเลยนะ ให้ให้แบบนี้เลยนะ ทั้งข้างนอกข้างในดูสินี่แหวกกันให้ดูเห็นไหมเต็มเต็มไม่ใช่มีโครงสร้างลงมาแต่อย่างใดนะคะ เป็นคริสตัลล้วนๆเห็นไหมคะมันก็เลยมีความระยิบระยับเยอะมากสวยมากปิดไฟนี่สวยสุดๆ ไว้แวะมาชมกันนะคะ ฝนรอนะมาชมกันได้เลย